สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เนจะมา เสริมความมั่นใจนะคะ เสริมความมั่นใจสำหรับใครที่ซื้อสินค้าที่ร้านนะคะ พอดีเมื่อเช้ามีพี่พัฒโทรมาถามเนะ พี่พัฒฟังอยู่หรือเปล่า <laughs> บางคนเนี่ยลูกค้าบางคนนะจะซื้อสินค้าเนี่ยต้องการความชัวร์นี่เนเข้าใจเลยเข้าใจทุกคนแล้วยิ่งเราเป็นโลกออนไลน์นะเราไม่ได้เจอตัวเป็นๆแบบนี้เนเข้าใจทุกคนแล้วพี่พัฒก็โทรมาคุยกับเน ถามว่าชัวร์ที่คุณเนกินตัวนั้นตัวนี้จริงแล้วพี่พัฒติดตามเนมาตลอดแต่พี่พัฒบอกว่า สารสกัดที่เป็นแบบ Activate Gene อย่างเงี้ยพี่พัฒก็ชัวร์แล้วซึ่งมีหลายๆท่านที่ถ้าติดตามเนนะทุกคนจะรู้ว่าเนเนี่ย ต้องชัวร์ก่อนทุกผลิตภัณฑ์ที่นำมาเสนอนะคะเพราะทุกตัวที่เนทานเนี่ย มันเกิดจากไม่ได้ว่า ฟังเขามาแล้วก็เอามาขายนะแต่มันเกิดจากการ ฟัง แล้วก็พิสูจน์เนาะ เพราะว่าบางทีอ่ะทฤษฎีงานวิจัยนู่นนี่นั่นอันนี้ในพูดตามตรงนี้ก็ยังไม่เชื่อใครหรอกนะทุกคนแต่เราต้องพิสูจน์ผลลัพธ์แล้วว่ามันได้เนาะทุกๆตัวในผลิตภัณฑ์ที่เนจำหน่ายเพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องกังวลว่าตัวเองจะป่วยเป็นโรคเมื่อมาทานสารสกัดที่ร้านของเนนะทุกคนต้องการที่จะหายโรคเนี่ยมาถูกทางแล้วนะคะ สารสกัดทุกตัวเนี่ยเนสรรหามาเนาะ เพื่อเอามาสร้างเป้าหมายทำให้ทุกคนสร้างสุขภาพและสุขภาพที่ดีแต่ทีเนี้ยทุกคนต้องเข้าใจให้มันครบ360องศาซึ่งเนะก็พยายามจะให้ความรู้ทุกคนนะคะเพราะว่ามันจะมีสายอาหารเสริมเนาะ ที่กินอาหารเสริมเป็นกำๆกินโปรตีนหนักๆแล้วเป็นไตหลายๆคนก็กลัวเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้กันนะคะแต่ว่าเนะเนี่ยสอนให้ทุกคนเนี่ยเขาเรียกว่ามีความรู้อะค่ะคิดเป็นนะคิดเป็นปฏิบัติเป็น เขาเรียกหมอดูแลตัวเองได้เป็นปฏิบัติกรคำว่าปฏิบัติกรคือคนที่ปฏิบัติตัวเองอะค่ะเราก็จะรู้ตัวเองแต่ทีเนี้ยเราจะรู้ตัวเองอย่างเดียวเราจะรู้ไม่ได้มันต้องมีหลักการเนาะ เราก็ต้องอาศัยหลักการหลักการคือหลักการกินเป็นพอเรากินเป็นและอีกหลักหนึ่งที่เราจะต้องรู้คือหลักตัวเราเองความบกพร่องของตัวเราเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันซึ่งการเรียนรู้ตัวเองอ่ะ มันก็คือต้องรู้เรื่องของเซลล์ในร่างกายของเรารู้ความบกพร่องรู้พฤติกรรมรู้นิสัยของเราที่เราทำมาว่านิสัยการกินเรากินยังไงพฤติกรรมการใช้ชีวิตเป็นยังไง อารมณ์ การหลับการนอนการขับถ่าย การออกกำลังกายเพื่อให้ช่วยระบายพิษพวกนี้เราจำเป็นจะต้องรู้ทั้งหมดเลยทุกคนเพราะว่าเนะเนี่ย เนะพูดตามตรงนะเนะเป็นคนที่ศึกษาเรื่องสารสกัดก็จริงเนาะ แต่เนะไม่ได้ตะพึดตะพือที่จะกินแต่สารสกัดนะเนะต้องมีองค์ความรู้ว่า อะไรที่ใช้ไม่จำเป็นต้องใช้สารสกัดแล้วเราช่วยตัวเราเองได้เราต้องทำสิ่งนั้นนะคะ แต่ถ้า เราทำด้วยตัวเองไม่ได้เราก็ต้องอาศัยตัวช่วย ซึ่งในปัจจุบันนี้ใครติดตามเนก็จะรู้ว่าเนเนี่ย activate ยีนนะ activate คำว่า activate ยีนคือทำให้ยีนเนี่ยฉลาดแข็งแรงแข็งแกร่งนะแล้วก็ activate ภูมิคุ้มกันของร่างกายให้เม็ดเลือดขาวฉลาดแข็งแรงแข็งแกร่งนะเพื่อจะป้องกันการเกิดปัญหาเวลาที่เกิดเชื้อไวรัสเวลาที่เกิดการที่เราเกิดมีอาการเสียสมดุลอะไรอย่างเงี้ยภูมิคุ้มกันซึ่งเป็นเหมือนทหาร ในร่างกายของเราเนี่ย ก็จะช่วยเหลือเรานะคะทุกคนเพราะว่าการที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลตัวเองเป็นนะ เราก็จะไม่โดนเขาเรียกว่า ไม่โดน เขาเรียกว่าอะไรนะป้ายยาได้ง่ายๆมันจะมีภูมิความฉลาดความแข็งแกร่งเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเรื่องสารอาหารเรื่องอะไรพวกนี้ อันนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนซื้อของจากความรู้นะคะไม่อยากให้ทุกคนซื้อของจากความที่มาศรัทธามาเชื่ออะไรเนี่ยไม่ต้องทุกคนต้องมีความรู้ซื้อจากความฉลาด แล้วทุกคนจะซื้ออย่างเขาเรียกว่า ไม่สงสัยอะไรเลยอ่ะนะอันนี้คือเป้าหมายของเนเนไม่ได้มีนโยบายเชื่อเนเธอนะเชื่อเนเธอซื้อไปไม่มีนโยบายนั้นมีนโยบายคือทุกคนต้องรู้ว่าสิ่งที่ซื้อไปเนี่ยมันช่วยอะไรทุกคนแล้วทุกคนจะมีเหตุผลพอที่จะยอมจ่ายให้กับมันเนาะอันนี้คือเขาเรียกว่าเวลาเราซื้ออาหารเสริมกินอาหารเสริม อาหารเสริมคือสารสกัดเนาะ คนที่เขากินแล้วเขาประสบความสำเร็จในการมีเซลล์ที่แข็งแกร่งเนี่ย ทุกคนล้วนแล้วแต่ซื้อจากความรู้ทุกคนเขาไม่ได้ซื้อจากความเชื่อนะเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนต้องศึกษาหาความรู้นะคะซึ่งนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ เขาเรียกว่าโค้ชหรือว่า mentor ก็ได้เป็นพี่เลี้ยงให้กับทุกคนเนาะ เนเป็นพี่เลี้ยงให้กับทุกคนเพราะเนต้องการให้ทุกคนคิดได้คิดเป็นและสุขภาพดีเพราะเรามีเป้าหมายเดียวกัน ใครที่เข้ามาช่องนี้คือเรามีเป้าหมายเดียวกันเป้าหมายที่ทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรงแข็งแกร่งเราต้องผลิตมนุษย์สายพันธุ์นี้ทุกคนสายพันธุ์ที่มียีนแข็งแกร่งอยู่ได้ทุกสถานการณ์ ฉลาดตั้งแต่ระดับจิตไปจนถึงเซลล์ฉลาดยีนฉลาดอย่างเงี้ยนะ เนี้ยคือเป้าหมายของเนะนะสำหรับใครที่ ต้องการสอบถามข้อมูลอะไรก็สอบถามมาได้นะคะเนถ้าเนสามารถคุยได้เนยินดีคุยกับทุกคนแต่บางอย่างบางทีเนคุยไม่ได้เนก็จะมี แอดมินซึ่งแอดมินของเนเนี่ยมีน้องเฟิร์นน้องฟรองหรือบางทีคุณอาเนาะทุกคนเนี่ยเราทำงานเนี่ยเป็นเหมือนทีมเดียวกันนะเพราะเราจะต้องมีการประชุมทำสมาธิเวลาประชุมนะปกติที่อื่นเขาประชุมพูดกันใช่ไหมอันนี้ประชุมไม่พูดกันทุกคนนั่งสงบนิ่ง <laughs> นั่งสมาธิ <laughs> พอนั่งสมาธิแล้วจิตมันนิ่งเนาะแล้วเราก็จะรู้ว่าเป้าหมายของพวกเราเนี่ยมันคือการที่ทำให้ทุกๆคนที่เป็นเพื่อนมนุษย์เนี่ยได้มีองค์ความรู้เพิ่มขึ้นเรามาแชร์ความรู้ของเราเพราะว่าเราอยู่ในคนที่มีคนถามเราเยอะเราก็เลยมีข้อมูลเยอะกว่าเขาอะไรประมาณนี้เราก็เหมือนการมาแชร์ให้กับพวกเราทุกคนนะเพราะความรู้มันสำคัญทุกคนมนุษย์เราจะอยู่ได้ถ้ามีความรู้ปัญหาต่างๆมันจะหมดไปเนาะ วันนี้เนก็เดินทางไปหาคุณแม่เนนะคะโดยมีแฟนคลับทุกคนเคยเห็นแฟนคลับไหมนี่แฟนคลับ พอ activate ยีนแล้วก็จะแข็งแกร่งแล้วก็หล่อด้วยนะคะคุณอา นะทุกคนโอเคนะคะ ไปก่อนนะคะบ๊ายบายนะ